ถึงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับช่วงนี้เราจะมาร่วมกันฟังวิสัยทัศน์ที่เหนือชั้นกับการมองการไกลในการทำธุรกิจทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ทุกท่านครับ ปรบมือดังๆให้กับดรสมชาย หัชลีฬหา ท่านประธานกรรมการบริษัท จอย แอนด์ คอยน์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดครับ
ครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับ ครับก็ถึงช่วงสุดท้ายของงานนะครับทุกครั้งก็จะมีการจับรางวัล แต่วันนี้นะครับรถยนต์ก็มีแค่สองคัน ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะคนก็มาเยอะนะครับ สงสัยต้องมีรางวัลพิเศษละมั้ง <laughs> ครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก่อนจะพูดถึงเรื่องรางวัลก็มีความคิดนะครับเพราะว่า หลายคนก็มาถามผมว่าเอ๊ะทุกปีเนี่ยเราพัฒนาอะไรนะครับอย่างปีนี้เนี่ยผมก็ได้พูดกับสื่อมวลชนไปว่า หลายอย่างเนี่ยเราก็พัฒนา แต่พื้นฐานภายใต้กรอบความคิดที่เราว่าเราจะทำอะไรนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่ๆก็นึกจะทำหรือว่าทำขึ้นมาโดยลอยๆ เราก็มีหลักคิดว่า ภายใต้สังคมยุคใหม่เนี่ยก็มีความหลากหลายของผู้คนท่านจะเห็นว่าวันนี้ ประชากร เอ ซี เราก็มีคนหลากหลายอาชีพหลากหลายภาษา แล้วก็หลากหลายในสถานะบางคนเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะมีความรู้ไม่มาก บางคนก็การศึกษาเยอะบางคนก็มีทุน บางคนก็มีความสามารถ อะไรล่ะที่ผมจะเติมเต็มความหลากหลายตรงนั้นเนี่ย ผมก็พยายามนั่งคิดอยู่เสมอนะครับเพราะว่า เจ เอ็น ซี เนี่ยเกิดภายเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ภายใต้กรอบความคิดว่าจะทำยังไงที่เติมความคาดหวังของผู้คนให้เขาสมหวัง แล้ววันนี้เราพัฒนามาถึงสิบหกปีเนี่ยก็ด้วยความคิดว่าเราก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องพยายามเฝ้าสังเกตแล้วก็ดูถึงสิ่งที่ผู้คนคาดหวังว่าเขาหวังอะไรเขาต้องการอะไร แน่นอนครับว่าวันนี้ผมค้นพบว่า ในหลากหลายของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะไม่ใช่แค่คนที่เข้ามาแค่อยากรายได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าในกลุ่มความต้องการของคนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้บริโภคก็อยากได้ของดีคุณภาพดีแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้คุ้มราคากับที่ที่จะจ่ายเงินไปเพราะฉะนั้น เจ เอ็น ซี ก็ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้พัฒนาสินค้าที่มีนวัตกรรม แล้วก็มีความหลากหลายของสินค้ามากมาย ท่านจะเห็นว่ามีสินค้ามากเข้ามาทุกปีทุกปีเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยหลายคนก็ไปนอนรองนอนที่นอน ก็ไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ตกลงบางคนก็มาถามว่าขายปลอกหมอนเหรอครับ ขายผ้าห่มเหรอครับ เปล่าแล้วครับ เราขายที่นอนครับ บางคนไม่เข้าใจนะ จริงๆแล้วก็ภายใต้กรอบความคิดว่า อะไรที่ผู้คนต้องการเนี่ยเราก็ผลิตเราก็ทำออกมา แต่หลักคิดคือหาของดีราคาถูก แล้วก็ประโยชน์ใช้คุ้มค่ากับความต้องการ แล้วก็ใช้ได้ตรงกับความต้องการนั่นก็คือหลักคิดก่อน แต่ผู้บริโภคที่เข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าธุรกิจนี้เราคาดหวังว่าเราจะทำยังไงให้คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้แค่บริโภคอย่างเดียว ถ้าใช้ดีแล้วบอกต่อมีรายได้ก็ต้องทำก็ต้องสร้างนักขายดังนั้นวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเติมเต็มความสามารถแล้วก็ความต้องการของกลุ่มคนที่เป็นนักขายอย่างไร หรือบางคนเข้ามาอยากสร้างองค์กร และกรอบความคิดนี้แหละครับ ก็ที่บอกว่าวันนี้แปลงรายจ่ายของเครือข่ายผู้บริโภค จากการสร้างองค์กร นับแสนนับล้านคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเป็นรายได้อย่างไร วันนี้จอยคอยก็ตอบโจทย์ ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆว่า สิบหก ปีมาเนี่ย ก็พยายามพัฒนาแผนการตลาดทำอย่างไรให้คนที่สร้างเครือข่ายมีประโยชน์ มีรายได้แบบ passive income แต่ว่าถ้าคนไม่ active คงไม่มีรายได้แบบ passive มา ก็ได้เกิดไอเดียเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าวันนี้ครับ สิ่งที่มีความหลากหลายของผู้คน และเราค้นพบว่ามีความต่างของคนในกลุ่มที่เข้ามาในเครือข่าย เราจะเชื่อมโยงเติมเต็ม ประโยชน์แต่ละคนเนี่ยเข้ามาให้อยู่ร่วมกัน แล้วเกิดประโยชน์ร่วมกันอย่างไร ตรงนี้แหละครับที่ผมได้ค้นพบแล้วก็พยายามจะเชื่อมโยงประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดก็ดี การสร้างเงื่อนไขใหม่ๆก็ดี อะไรที่จะสามารถทำให้การเชื่อมโยงเนี่ยเกิดประสิทธิภาพ ก็เกิดขึ้นแล้วครับ เพราะวันนี้ความหลากหลาย แล้วทำให้เกิดการเชื่อมโยงนั้นเนี่ยก็นำมาซึ่งการพัฒนาและปรับตัว เราจะยืดหยุ่นของความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนี่ยให้สามารถเข้าได้อย่างไร วันนี้แพลตฟอร์ม เจ เอ็น ซี ก็ค่อยๆพัฒนาเกิดขึ้น หลายคนก็ถามผมว่าเอ้า แล้วมันจะไปตอบโจทย์ยังไง ผมก็นั่งคิดครับ ผมเคยได้ยินคนพูดอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าปัจจุบันรู้เท่านี้นะ ถ้าย้อนเกิดไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยรวยแล้วล่ะเพราะรู้เท่านี้ เพราะคนสมัยก่อนรู้แล้วเท่าเราไม่ได้หรอก ท่านว่าจริงไหมครับ หลายคนคิดอย่างนี้ แต่ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเราอยู่วันนี้ แล้วย้อนไปข้างหน้าอีก สามสิบ ปีข้างหน้า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า สามสิบ ปีข้างหน้า เราจะมองย้อนกลับมาถึงปัจจุบันแล้วเราบอกว่าถ้าเรารู้เท่าอนาคต แล้วเราจะรวยได้ในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำยังไง วันนี้ผมเอาโจทย์นี้มาคิด ผมก็อยากจะบอกทุกท่านครับว่า เราเนี่ยไม่ได้หยุดคิด แล้วเป้าหมายผมเนี่ยผมกำลังจะ ทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ย มันคืออนาคตอีกสามสิบปีข้างหน้าที่เอามาใช้กับปัจจุบัน หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจริงได้ไงก็พิสูจน์ครับท่านจะเห็นไหมครับว่า guest speaker แต่ละคนขึ้นมาเนี่ยหลายคนไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอะไรหรอกนะครับ ผมสังเกตนะครับเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยทำไมเขาสำเร็จเพราะเขาไม่มีโอกาสมากเขาไม่คิดมากเพราะเขาไม่ได้การศึกษาสูงเขาไม่ได้มีเงินทุนเยอะเขาไม่ได้มีความรู้เยอะ เขาไม่คิดมาก เขาทำอย่างเดียว เขาเชื่ออย่างเดียว ท่านสังเกตไหมครับว่าหลายคนขึ้นมาบอกเชื่อ และไอ้ความเชื่อนั่นแหละจะบอกท่านว่ามันคือความศรัทธา ก็หลายคนถามว่าทำไมผมทำก็เพราะผมเชื่อ เชื่อในศักยภาพของคน เชื่อในความคาดหวังของคนว่าสามารถแปรเปลี่ยนทำให้เขาสำเร็จได้และนั่นแหละครับคือความศรัทธาที่หลายคนสำเร็จโดยไม่รู้ตัวงั้นงานวันนี้ครับที่เราพูดถึงคำว่า our faith นะครับ our future ผมจะบอกทุกท่านว่าวันนี้สังคมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่เนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยว่าสิ่งที่ เจ เอ็น ซี กำลังพัฒนา มันคือแพลตฟอร์มของอนาคต มันคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ท่านต้องเรียนรู้ครับเพราะท่านไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาเอาความเข้าใจแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งท่านมีความชำนาญแล้วเนี่ย ยากที่ท่านจะสามารถสำเร็จได้ ดังนั้นบางคนเดินเข้ามา บางครั้งเจออุปสรรคบางครั้งเจอเรื่องที่ตัวเองไม่เคยคุ้นไม่เคยชำนาญแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็ เลิกจากไป อยากจะบอกทุกท่านว่า ชีวิตยังอยู่ครับ อย่าไปคิดว่าสภาพแวดล้อมสังคมปัจจุบัน เราหมดสิ้นแล้วชีวิต เรามีแค่นี้แล้วคงไม่สามารถไปมากกว่านี้แล้ว ในทางที่ผมเจอ กับกันที่ท่านเจอ ผมบอกเลยครับว่าวันนี้เวลาผมเจอผมก็ยิ่งแกร่งขึ้น ผมเริ่มค้นพบอะไรมากขึ้นผมรู้ว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้คนที่พร้อมสู้และมีศรัทธาร่วมกัน ไปสู่ความสำเร็จร่วมกับผมได้ ตรงนี้แหละครับที่ผมค้นพบว่าผมน่าจะทำอะไรจากนี้ไปเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าปีหน้าเราจะมีงานเหมือนกันแต่ผมจะปรับรูปแบบเพราะเวลาผมจัดงานผมก็พยายามสังเกตว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้คนต้องการ ผมจะวัดความสามารถจะสร้างเวทีสำหรับคนที่อยากสำเร็จและตั้งใจสำเร็จ เขาจะสามารถมายืนอยู่บนเวทีนี้ด้วยความภาคภูมิใจอันนี้แหละครับที่ผมจะสร้างขึ้น ทุกท่านครับ วันนี้เราจัดงาน ผมอยากให้ท่านเรียนรู้ว่า เจ เอ็น ซี ไม่ได้แค่มาจัดงานเฉยๆเราลงทุนเราพัฒนาแพลตฟอร์ม โลกอนาคตที่ผมพูดผมเชื่อครับว่าทุกอย่างจะอยู่ในมือเราท่านเห็นไหมครับว่าหลายอย่างที่ เราเริ่มรู้แล้ว แน่นอนครับโทรศัพท์มือถือมีผลต่อชีวิตเรา ในอนาคตอันใกล้เพราะวันนี้เกิดขึ้นแล้ว เราสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่เป็น เจ ซี เอ็ม Commerce ตัวใหม่ ที่มันรวมเอาทั้งการขายของ ซื้อของบริโภคสมัครสมาชิกเติมเงินดูสายงาน ส่งสินค้าทำ dropship หรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผมไม่ได้พูดมา มันรวมอยู่ใน เจ ซี เอ็ม Commerce Application เดียว ที่ทำให้ทุกอย่างอยู่ในมือถือ ท่านสามารถทำธุรกรรมทุกอย่างได้นั่นหมายความว่ามือถือของท่านจะเป็นเครื่องมือทำหากินในโลกจากนี้ไปซึ่งแน่นอนครับว่านั่นหมายความว่าท่านจะไปไหนบนโลกใบนี้เนี่ย ท่านใช้แค่มือถือท่านทำธุรกรรมได้ ท่านทำทุกอย่างได้ กฎหมายจะเปลี่ยนอะไรจะทำอะไรเปิดโอกาสยังไง ยกตัวอย่างเช่นเขาพูดถึง banking agent หรือเขาจะพูดถึงเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ ผมกล้าสัญญาว่าทุกอย่างที่ในโลกนี้เกิดขึ้น มันจะอยู่ใน เจ ซี เอ็ม Commerce เพราะมันคือการพัฒนาที่ทำให้ท่านมีเครื่องมือที่ทรงพลังเอาไว้แข่งขันได้ในโลกอนาคต ทุกท่านครับวันนี้โลกอนาคตที่เกิดขึ้น ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าหลักคิดที่บอกว่าแปลงทุกรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับของท่านมันยังก้องอยู่ในหูผมและก็สมองผมตลอดเวลาว่าอะไรที่จะทำให้ เครือข่ายที่ท่านสร้างกลับมาเป็นประโยชน์ของท่าน ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดอยู่เสมอว่ามันต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมให้สัญญาเรื่องนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าหลายอย่าง เราสัญญาได้ว่าเราจะทำ แต่สิ่งที่ผมไม่สามารถสัญญากับท่านได้ว่าท่านจะรวยทุกคน แต่ถ้าท่านสัญญากับตัวท่านเองว่าท่านจะต้องรวย อันนั้นผมกล้าพูดได้ว่าท่านจะสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านต้องสัญญากับตัวเองครับ วันนี้ท่านอยากสำเร็จ ต้องมีความมั่นใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง สัญญากับตัวเอง เชื่อมั่นตัวท่านเอง แล้วนั่นครับ ท่านจะสามารถสำเร็จได้ ทุกท่านครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปขอให้ท่านเข้ามาเรียนรู้ครับ งานวันงานวันนี้ก็ถือว่าถึงช่วงสุดท้ายคงจะไม่ใช้เวลามากกว่านี้เดี๋ยวเราจับรางวัลกันเลยนะครับ ระหว่างก่อนจับรางวัล ทุกปีหลายคนก็บอกโอ้เนี่ยอยากไปเที่ยว หลายคนก็บอกว่าแหมไอ้บรรยากาศการเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องชอบนะแต่ผมก็นั่งคิดผมก็คิดไปว่าเอ๊ะผมก็เที่ยวมาทั่วแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนึกไม่ออกจะไปประเทศไหนพ้นไปหมดแล้ว แต่ผมลืมไปว่าผมเนี่ยไปเที่ยวแล้วแต่คนมาใหม่ยังไม่เคยไปเที่ยว ก็อยากดูมือหน่อยว่าใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวประเทศไหน อ้าวขอดูมือคนใหม่นะครับว่าถ้าจะไปเที่ยวเนี่ย ใครอยากไปเกาหลีบ้างยกมือสิ ขอเปิดไฟหน่อยครับจะได้เห็นมือครับจะได้ดูครับว่า คนอยากไปเกาหลีตรงไหนครับอ่า คนอยากไปประเทศจีนมีไหมขอมือหน่อยครับ คนอยากไปเที่ยวฮ่องกงมีไหมครับ โอ้แยกไม่ออกเลยครับว่าจะเอาฮ่องกงหรือเกาหลีดี หรือจีนดีนะครับ ผมเนี่ยทำโปรแกรมก็นึกไม่ออกว่าจะไปประเทศไหน นะครับ เอางั้นขอขอเสียงหน่อยแล้วกันใครคิดว่าอยากให้ผมจัดไปเกาหลีส่งเสียงหน่อยครับ ใครคิดว่าอยากให้ไปประเทศจีน ส่งเสียงหน่อยครับ โอ้นึกไม่ออกเลยเพราะแยกไม่ถูก แล้วใครคิดว่าอยากจะจัดโปรแกรม ไปฮ่องกงมาเก๊ามั่งยกมือสิครับ ช่วยตัดสินหน่อยครับอะไรชนะ เอาขอฟังเกาหลีครั้งหนึ่งครับ ไหนขอมือเกาหลีสูงๆหน่อยครับ โอ้แสดงว่าหลายคนชอบไปเที่ยวเกาหลีนะครับ เอาละครับก็จัดไปเกาหลีทุกครั้งเนี่ยมาก่อนแล้วก็จัดกัน บ่อยนะครับจุดเริ่มต้นของธุรกิจตอนผมจัดโปรครั้งแรกเนี่ย เราจัดโปรเนี่ยโอ้โหตอนนั้นคนชอบมากเลย ตอนนั้นเท่าไหร่นะฮะ เท่าไหร่นะ ตอนนั้นไปเก้าร้อยกว่าคนเกือบพันคนไปฮ่องกง ทำเท่าไหร่นะ แล้วถ้าซ้ายห้ากว่าห้าทำได้ไหมเนี่ย ไหนดูมือที่ว่าใครจะทำแล้วไปเที่ยว เอาละครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะ เดือนนี้เดือนมีนาให้ซ้ายห้ากว่าห้าพร้อม พี พี ไอ นะครับ โควต้าเนี่ยมีจำกัดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปแล้วเนี่ย รับไม่ทันเพราะว่าเวลาเดือนนี้เนี่ยเนื่องจากเดือนเที่ยวท่องเที่ยวเราต้องจัดเดือนเมษากลัวเครื่องบินไม่รองรับ ผมจัดแค่สองร้อยที่เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดวันสุดท้ายมาเท่าไหร่เอาหมด นะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนดีไหมครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นท่านก็เร่งเร่งเร่งมือหน่อยละกันนะครับแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เราก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้เดี๋ยวเราจับรางวัลเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ